ฉันคิดว่าคนนั้นคือคนบ้า เด็กสายภาษา โอ้ ตุ๊ดแต๋วแน่นอน ปรับตัวเยี่ยมมากย่อยยับ เราจะไม่มีวันไปนั่งอ่านหนังสือข้ามคืนก่อนสอบ การเรียนภาษาเกิดประสิทธิภาพ มันคือการใช้งาน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องเรียนต่อไหน แล้วก็วันนี้นะคะ ตามที่ทุกคนเห็นในไลฟ์ใน Facebook ตามที่ทุกคนเห็นในเอ่อชื่อคลิปนะคะ ก็แนะนำตัวหน่อยค่ะพี่
สวัสดีค่ะ ชื่ออ๋องค่ะ จบจากคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เอกภาษาไทยค่ะ
ทีนี้มาเข้าเรื่องแบบรีบร้อนเหมือนคนรีบไฟลนก้นทำไมเพื่อนถึงรู้สึกว่าอยากเข้าคณะศิลปศาสตร์คะเพราะว่าได้ข่าวว่าเรียนสายวิทย์คณิตมาแล้วก็เรียนห้องควีนด้วย
เป็นเพราะว่าเกลียดวิทยาศาสตร์ค่ะ เกลียดคณิตศาสตร์ดิฉันเลยเลือกเดินทางสายสังคมศาสตร์เท่านั้น ฉันมีทางที่แน่วแน่ของฉันคือไม่ต้องเจอเลข ไม่ต้องเจอวิทย์อีกต่อไป
แล้วเอาความมั่นหน้าตอนไหนมาเลือกตอนม สี่ว่าจะเข้าสายวิทย์คณิต
อันนั้นเป็นความผิดพลาดในชีวิตค่ะอ่าที่เราถูกหล่อหลอมมาจากสังคมแต่จะเป็นเด็กวิทย์เท่านั้นผิดค่ะ
ใช่คนชอบบอกว่าต้องเป็นเด็กวิทย์เท่านั้นแบบมันจะได้แบบเลือกนู่นเลือกนี่ได้
จริง ดูโก้ดูโก้ดูอุ้ย
ถ้าเป็นเด็กวิทย์เธอจะมีทางเดินเยอะเธอจะเลือกได้เยอะกว่าแต่มันเป็นทางเดินที่ฉันไม่เลือกไง
อืม
เสียเวลา
อ่ะ คือถ้ารู้ตัวอยู่แล้วว่าไม่ได้จะเข้าสายวิทย์อะไม่ต้องเลยมันเสียเวลาชีวิตมากแต่ถ้าแบบถ้ายังไม่รู้ว่าจะเข้าอะไรกันแน่ก็เลือกวิทย์คณิตไปก่อนแล้วทำไมเด็กวิทย์คณิตที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งคณิตเนี่ยนอกจากคณะศิลปศาสตร์มันมีคณะตั้งหลายที่ทำไมต้องเป็นศิลปศาสตร์
จริง จริง ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าอยากเข้าคณะอะไร รู้แค่ว่าตอนฉันอยู่ม หก ฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องชนะเด็กหลายๆคนในประเทศให้ได้ก่อน ฉันก็ไปนั่งดูว่ามีวิชาไหนบ้างที่แบบโอ้ยเด็กได้คะแนนน้อย ก็จะมีเอ่อเคมี ฟิสิกส์ ชีวะ ซึ่งเขาได้น้อยกูก็ได้น้อยเหมือนกัน
อ่ะ
เหลือภาษาอังกฤษที่รู้สึกว่าได้แหละ มันจะต้องขุดได้ ทีนี้ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
คิดตอนมหก
คิดตอนม หก คิดว่าไม่รู้จะทำไง ไปนั่งท่อง tense ใหม่ สิบสอง tense ไม่ได้ไม่ทัน ฉันเลยไปเลือกซื้อข้อสอบมาทำย้อนหลังแต่ไว้ก่อน ถามว่าทำไมถึงเข้าคณะศิลปศาสตร์ เพราะว่า
รู้ตัว
ถามว่าทำไมเข้าคณะศิลปศาสตร์ เพราะว่าตอนนั้นเราชอบภาษาอังกฤษ เราชอบเรียนแบบภาษาอังกฤษ ชอบเรียนภาษาไทยรู้สึกว่าเนี่ยตอบโจทย์สุดละ ให้ไปนั่งเรียนคำนวณไปเรียนแบบบัญชีอ่ะไม่ได้ไม่ไหว
คิดตรงๆเลยว่าเรียนเรียน gifted เรียน
อะไรก็ได้
gifted ไทยมึงนี่
เรียนภาษาไทย
เออเรียน gifted ภาษาไทยก็เลยคิดว่ายังไงสายตรงก็คือศิลปศาสตร์เอกไทยเงี้ยเหรอ
อย่า
คิดสั้นมาก
คิดสั้นมากฆ่าตัวตายปัง
โอเคหลังจากที่คิดเสร็จแล้วเตรียมตัวยังไงมั่ง
เต็มตัวยังไงบ้าง เราโง่ เราบอกอะไรเราโง่ <laughs> ทำไงก็ได้ฉันชนะเด็กแบบแบบเนี้ยที่ก็ไม่ได้ฉลาดมากตอนนั้นแล้วรู้สึกว่า
เอ้ยมาอย่าดูดูกู
อ่าฉันเลยไปเอาข้อสอบภาษาอังกฤษย้อนหลังมาสามสิบปียี่สิบ สามสิบปีจำไม่ได้
อ่ะ
ทำมันเข้าไปโอ้โอเน็ตเอเน็ตเอนทรานสอบตรงสอบอะไรฉันหยิบมาทำหมดเลย
ตอนนั้นเต็มร้อยเริ่มได้แบบหกเต็มร้อยอะไรวะกูจะดวงซวยไปไหนวะ
อันนี้วิชาอะไรอังกฤษอย่างเดียวเลยเหรอ
ภาษาอังกฤษอย่างเดียวหกเต็มร้อยคือแบบหลบข้อถูกหรอ
ก็ยังมั่นหน้าอยู่นะที่เออดีแล้วดีละเออ
มันน่าก็ยังจะทำต่อไปเรื่อยๆโอ้พอแตะแบบคะแนนเริ่มแบบสักหกสิบเริ่มใจชื้นแบบ
อ่า
ทำจนแบบคะแนนคงที่แบบเจ็ดสิบแปดสิบดีนะหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเริ่มแบบเริ่มมันหน้า
อันนี้คือฝึกมาตั้งแต่ม สี่ หรือว่ามาทำตอนไฟลนก้นม
ไม่
หก
มหกมหกตอนเปิดเทอมแล้วด้วย
ก็คือกลางเทอมอะสอบแกดแพท
ใช่ใช่ก็คือการคือตอบสอบเก็บแพทก็มีเวลาตัวสองเดือนเรียกว่าเททุกอย่างทิ้งไม่ใช่เททิ้งเฉพาะที่บ้านนะเทตอนเรียนด้วยตอนนั้นเรียนอยู่ในคาบกับคุณครูสอนไปค่ะเดี๋ยวฉันนั่งทำภาษาอังกฤษครูด่าสนใจไหมสนใจแต่ว่าอ๋อค่ะทำต่อ
ก็คือมีอะไรอีก ตกเคมีตกคณิตตกฟิสิกส์
ตก ตก กูตก
ชีวะตกปะ
อ่ะพอแล้วแหละกูดูโง่มากเลยใช่ตก
ไม่แต่มึงโดดเด่นอังกฤษขึ้นมาเลยนะมึงแบบนี่คือตัวอย่างคนที่รู้ตัวไงว่าแบบอยากเข้าอะไรกันแน่ก็เลยทิ้ง
จากที่เคยเออลอกชาวบ้านเป็นชาวบ้านมาลอกเราตอนมหกรู้สึกภูมิใจ
วิชาเดียวเท่านั้น
วิชาเดียวเท่านั้นจบ ว่าเวลาสอบภาษาอังกฤษจะอ่องนั่งไหนอะอ่องนั่งไหน
เออ
แต่เวลาสอบเลขเพื่อนหายไปหมดเลยไม่มีใครให้กูลอกเลยเกลี้ยง
แต่น้องหลายๆคนถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจว่าตัวเองรู้สายตัวเองรู้แนวตัวเองขนาดนั้นอะไม่แนะนำให้ทำตามนะเพราะว่าแบบเผื่อว่าคะแนนเรามันอาจจะสู้คนอื่นไม่ได้
จริง จริงอันเนี้ยคนมันหน้ามันหน้าเราโชคดี
เออ มันน่าและโชคดีด้วยอ่ะต่อและศิลปศาสตร์มันมีตั้งหลายคณะศิลปศาสตร์คล้ายๆกับมนุษยศาสตร์คล้ายๆกับอักษรศาสตร์มันเป็นคณะเกี่ยวกับภาษาเหมือนกัน
ใช่ อย่า
ซึ่งมันมีหลายคณะมากทำไมต้องมาเป็นธรรมศาสตร์
เราเลือกช้อยที่ดีที่สุดที่เราสามารถคว้าไว้ได้ดีกว่ามหาลัยอื่นไหมเรามองได้ที่คะแนนแต่ว่าเราเลือกช้อยที่ดีที่สุดที่เราสามารถเอื้อมมันถึง เออ เออเอื้อมมันถึงเราเอื้อม
คณะตลกเหรอถ้าไม่ได้ธรรมศาสตร์เอาอะไร
ธรรมศาสตร์ ถ้าไม่ได้ธรรมศาสตร์ไม่ได้มันจะไม่ได้ไม่ได้เพราะสี่อันดับฉันเลือกธรรมศาสตร์หมดเลยมันต้องได้อยู่แล้วมันน่าตกมันน่า
อ่ะอ่ะถามต่อเลยอีสี่อันดับนั้นอะมีอันดับไหนมั่งถ้าสมมติว่าไม่ติดศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์
โอ้ยมันไม่ติดไม่ได้ตอนนั้นมันน่าเพราะมั่นใจว่าต้องติดแน่นอน
อันนี้เลือกไปอันดับที่เท่าไหร่ที่เราได้
อันดับแรกอันดับหนึ่งเลย
โอเคและอันดับสอง
ด้วยความที่เรามั่นหน้าไงอันดับสองเออตอนนั้นเลือกวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนธรรมศาสตร์เหมือนกัน
ซึ่งวารสารก็คะแนนสูง แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันผีอะไรบังตาให้เลือกศิลปศาสตร์ก่อน
ซึ่งถ้าถามว่ารู้สึกดีไหมกับการเรียนศิลปศาสตร์ที่ไม่ใช่วารสารศาสตร์รู้สึกโอเคกว่าเข้าทางเรามากกว่าเรารู้สึกว่าวารสารเราเคยลงเรียนตอนแบบตอนมหาลัยรู้สึกว่ามัน
อ่ะ
ไม่
อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเราแต่อันนี้ก็คือโชคดีเพราะว่าตอนที่เราเลือกอะเราไม่รู้อะไรเลยแต่มึงเลือกถูกไง
เออใช่ไม่เหมาะกับเรา ถูก ใช่ก็บอกแล้วเกิดมาพร้อมบุญ <laughs> โอกาสดวง
อ่ะแล้วทีนี้เข้ามาเรียนปีหนึ่งเจออะไรมั่งทั้งเรื่องของเพื่อนสังคมการเรียน
ฉันคิดว่าคนนั้นคือคนบ้าแต่เข้ามาฉันรู้แล้วว่าเด็กสายภาษาโอ้ตุ๊ดแต๋วแน่นอนอ๋อจริงด้วย
ก็จริง
มีแต่ผู้หญิงกับแบบเออกับเก้งกวางหวังชนีผู้ชายน้อยมาก
อ่ะ
ผู้ชายน้อยมาก
คือไม่ไม่
ผู้ชายนี่เขาเรียกสมบัติภาคเลยปะหรือว่าเขาไม่ได้สนใจเลยขนาดนั้น
อ๋อไม่ค่อยไม่ค่อยเพราะเราไปกินคณะอื่นได้เข้ามาก็รู้สึกโอ้โหมันต้องเจอแบบอะไรบ้าบอคอแตกฉันจะต้องเจอรับน้องฉันจะต้องเจอสังคมเป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่มีศิลปศาสตร์อยู่แบบตัวใครตัวมันมันมันไม่เชิงตัวใครตัวมันมันอยู่เป็นก้อนแต่แบบทุกคนไม่ได้ติดกันเอกอังกฤษอยู่กับเอกอังกฤษเอกภาษาเยอรมันอยู่เอกภาษาเยอรมันทุกคนอยู่แบบฉันอยากคบใครฉันพอใจใครฉันไปอยู่คนนั้น
เออดี
รับน้องไม่ค่อยมีในคณะเข้าไปปุ๊บถูกแบ่งเป็นโต๊ะคนนี้อยู่โต๊ะนี้มันเหมือนแบบเหมือนเรียกว่าโต๊ะเหมือนกลุ่มอะ
โต๊ะนั่นแหละนึกฮอกวอตส์ออกมาสลิธีรินกริฟฟินดอร์อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยไม่เคยดูนะประมาณนั้น
อ่ะ
เราก็มีโต๊ะก็เราก็จะสนิทในโต๊ะในโต๊ะมันจะคละมาแบบโอ้ยเอกนู้นคนนึงเอกนี้คนนึงอะไรเงี้ยมันสุ่มมาก็ทำให้เด็กแบบรู้จักกับเอกอื่นอะไรเงี้ยไม่ได้เรียนกับตัวเอง
เออเออเออ เฮ้ย ใช่มันเป็นข้อดีนะแม้แต่กับคณะอื่นเออเขาจะเอาเด็ก
เราเข้ามาปีแรก
ทุกคณะเลยอ่ะเพราะจะอย่างปกติสมมติวิทย์วะกับศิลปศาสตร์เนี่ยมันไม่มีทางได้แบบ
โอไก ใช่ไม่น่าจะรู้จัก
วิชามันไม่ชนกันเลยอ่ะเออเขาก็เอาแบบคือมันจะมีผู้วิชาทียูร้อยวิชาอะไรพวกนี้ที่แบบเอาคนพวกเนี้ย
เอาเด็กมาคละกัน
มารวมกันแล้วมาทำให้เราสนิทกับคณะอื่นด้วยซึ่งดีมากๆอันนี้คือข้อดีของธรรมศาสตร์นอกจากเพื่อนแล้วโอเค happy ไปการเรียนเป็นไงบ้างปรับตัวเยอะไหม
ปรับตัวเยอะมากตอนมัธยมอ่ะไม่ต้องเรียนก็ได้คือมานั่งอ่านอ่านหน้าห้องสอบแบบสามสิบนาทีก็ได้อะคือเราแค่ท่องจำไงจำอย่างเดียวเธอสมองดีเธอจำเธอตอบได้หรือแบบบางทีครูก็แจกแนวข้อสอบที่เป็นเหมือนข้อสอบอะแหละตอนมปลายแล้วก็ท่องเลยท่องช้อยเลยจ้าอย่างงี้
เออ ใช่ เหรอวะมีเหรอ
อ้ำมีบ้างฟิสิกส์จำไม่ได้หรอก
<laughs>
พอมหาลัยเราเรียนแบบอาจารย์พูดอะพูดพูดสอนไปเรื่อยๆแต่เวลาตอบมันไม่ใช่คำถามแบบถามตอบอะมันเป็นข้อสอบเขียนมากกว่าฉะนั้นคำถามที่ก็จะถามแบบอันนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและส่งผลไปถึงอะไรเพราะฉะนั้นคำตอบทุกคนจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วเรามาเราต้องปรับตัวเนาะ ปีแรกเลยแบบย่อยยับเกรดแบบที่ผ่านย่อยยับไปหมดเลย
ใช่ คือมันจะไม่ได้มีความแบบถูกกับผิดอ่ะมันจะมีแบบแสดงความคิดเห็นมากกว่าฉะนั้นแบบ
ใช่ อืมเหตุผลที่เธอใส่มาแบบ make sense แค่ไหนอะไรเงี้ย
เอออะไรประมาณเนี้ย
อืมตั้งจะเป็นแบบนี้ข้อสอบเลยตรวจนาน ตรวจนานเกรดออกนานมากเก็บค่าเทอมไวนี่คือแบบสโลแกนของมท
อ่า เก็บค่าเทอมไวมากแต่เกรดออกนานมาก
เออ
ใช่
เกรดออกนานมากข้ามเทอมแต่เก็บค่าเทอมเทอมใหม่ละไม่รู้ด้วยกูสอบผ่านไหม
ครับ อัน เออ
ต้องเรียนซ้ำหรือเปล่าไม่รู้ลงไปก่อน
ผ่านปีหนึ่งมาด้วยความยากลำบากแหละปีสองปีสามแบบเจออะไรบ้างเทคนิคในการเรียนยังไงบ้าง
มันเหมือนเดิมวิธีการเรียนมันเหมือนเดิมแค่เราแบบมั่นหน้าขึ้นเรารู้สึกว่าเราแบบเขียนตอบได้ถูกต้องมากขึ้นเรารู้ว่าแบบอาจารย์จะสอนอะไรเรารู้ว่าอาจารย์จะสอบเราแบบไหนจะถามแบบไหนอะไรเงี้ยมันมันเตรียมคำตอบมาได้พวกเนี้ยแต่พอไปเจอจริงมันก็เตรียมไม่ได้หรอกมันเรียนเหมือนกันเอาแบบของเอกตัวเองเนี้ยมันจะเรียนลึกเหมือนตัวภาษาไทยจะเรียนลึกลงไปแบบ
ฉันต้องไปนั่งอ่านอักขระวิธีทำไมแบบเขาเขียนแบบไหนเขาเขียนด้วยตัวอักษรแบบไหนทำไมกอไก่สมัยนั้นกับกอไก่สมัยแบบอยุธยาตอนกลางไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ซึ่ง เป็นความรู้เชิงลึกที่ถ้าไม่ได้อยากรู้มากก็ไม่ต้องเรียนมันเหมาะกับคนอยากเป็นครูหรือแบบ enjoy มากๆกับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญ expert
เออ enjoy ฉัน enjoy กับการแบบเรียนเรื่อยๆอีกอย่างหนึ่งที่แบบมันแตกต่างกับการเรียนตอนมปลายมากๆเลยคือเวลาเรียนคือเขาจะไม่ได้บอกพรุ่งนี้ฉันจะสอนประวัติศาสตร์ไทยเขาจะไม่พูดแบบนี้เขาจะบอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะสอนประวัติศาสตร์ไทยให้ไปอ่านมาเข้ามาห้องครูจะถามว่าอ้ามีคำถามอะไรไหมเสียงนกขึ้นเลยก้าก้า
แล้วไงแล้ว
ถ้าไม่มีคำถามจะถูกด่าเพราะว่าการที่อาจารย์จะสอนจะไม่มาอ่านให้ฟังแต่อาจารย์จะสอนเราจากคำถามที่เราถามเช่น
ถ้าไม่มีอ่ะ
รัชกาลที่สี่เจอศิลาจารึกจริงไหมคะอย่างเงี้ย
อืม
คำตอบที่อาจารย์จะตอบแหละคือการสอนไปเรื่อยๆเขาจะโยงไปเรื่อยๆถึงเนื้อหาอื่นๆมันคือืการเรียนแบบผู้ใหญ่อะเรียนแบบเธอเตรียมตัวมาแล้วอะฉันไม่ได้มานั่งป้อนเธออย่างเดียวอะไรเงี้ยคือเธอกินมาก่อนแล้วถ้าเธอไม่อิ่มหรือเธอแบบกินไม่ครบฉันจะมาแบบเสริมทีหลังเรียกว่าเสริมเออ
อ ม เออ จะมาย่อยให้เออแล้วทีเนี้ยต้องอ่านแหละทุกคนถูกไหมแบ่งเวลายังไงมั่ง
อย่า เราก็มันก็มีการลักไก่เกิดขึ้นบ้างซึ่งเราไม่อ่านมันก็มีบ้างเราก็แกล้งทำหน้าเหมือนเราฉลาดแล้วก็อืมจริงด้วยค่ะอาจารย์ถูกต้องค่ะหนูก็คิดแบบนั้นอันนี้มันก็มีมันมีคนแบบนี้เยอะเด็กแบบนี้เยอะซึ่งอย่างนั้นก็คือฉันนะกระบวนการเรียนของของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่า อ่า อืม
ของเราเราจะไม่มีวันไปนั่งอ่านหนังสือข้ามคืนก่อนสอบ
อันนี้พักพักไปก่อนพักไปเลยเพราะฉันนะถ้าง่วงคือนอนเท่านั้นต่อให้ฉันอ่านไม่ทันฉันก็จะนอนฉันรู้สึกว่าการนอนคือสิ่งสำคัญ
เอาเทคนิคอ่านหนังสือ
แต่ว่า เวลาการเรียนของเราเราจะแบบโฟกัสในห้องเรียนฉันรู้สึกว่าในห้องเรียนฉันเรียนได้แค่ไหนก็แค่นั้นสุดท้ายตอนแบบตอนก่อนสอบอะเราจะทวนแบบทวนเบาๆทวนแค่แบบสะกิดแบบปลายสมองนิดนึงว่าอ๋อนี่ฉันเคยเรียนมาแล้วนะสะกิด
อืม
ฉันเคยเรียนมาแล้วนะจะไม่มานั่งอ่านใหม่หมดเลยเงี้ยเสียเวลาแล้วเราเป็นคนหนึ่งที่จัดการเวลาดีมากด้วยการทำงานทุกอย่างที่อาจารย์สั่งตั้งแต่ต้นเทอมหรือแบบกลางเทอมฉันจะไม่ไปหมกทีเดียวไปทำตอนสอบทำงานไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วยพักพักก่อนไม่ได้ไม่ทำ
ไม่งั้นมันหนักไปเนาะ
เด็กมหาลัยส่วนใหญ่ไม่แบ่งเวลาส่วนใหญ่จะแบบอุ้ยต้นเทอมฉันชิลมากฉันแบบอุ้ยแกเรียนเสร็จเดี๋ยวฉันจะไปคืนนี้เจอกันร้านเหล้าอะไรเงี้ยมันไม่ได้
ไปเที่ยว enjoy อ่าอ่า
คือมันเราเราก็เที่ยวบ้างแต่คือของเรามันแบบ
มันก็ได้แต่มันต้องแบ่งเวลาทำงานด้วยอ่ะ
ฉันจะเลือกที่จะแบบไม่สบายสุดไปเลยแต่ฉันสบายแบบสบายด้วยทำงานด้วยไปเรื่อยๆ
เออ ศิลปศาสตร์มีฝึกงานไหมแล้วบังคับปะ
อื บังคับบางเอกไม่บังคับบางเอกถ้าเธอจะฝึกงานเธอก็ไปฝึกงานถ้าเธอไม่ฝึกงานเธอก็เรียนตัวหนึ่งที่แบบเป็นตัวเสริมทำวิจัยแทนเก็บหน่วยกิตเท่ากันอะไรเงี้ยอืม
อืม
อะไรนะคะเห็นมึงคิดว่าฝึกงานดีกว่า
เลิศเนอะกูเป็นแขกรับเชิญเดียวที่มึงใช้คำว่ามึงเลิศ
ควรไหมควรเพราะเราจะแบบเราจะรู้ทิศทางของอาชีพเราเช่นสมมติว่ามึงอยากเป็นบรรณาธิการนิตยสาร
อ่ะฮะ โอเค
มึงก็ไปสมัครเป็นเด็กฝึกงานปรากฏว่าฝึกไปสามเดือนรู้สึกไงชอบไหม
ไม่ชอบสมมติ
ไม่ชอบสมมติว่าไม่ชอบซึ่งปกติกูว่ามึงก็ไม่ชอบแหละสมมติว่าไม่ชอบมันประหยัดเวลาเราพอเราเรียนจบรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมฉันต้องไปนั่งหาแบบบออกอีกทีถ้าฉันไม่อยากทำอะไรเงี้ย
อืม อ่า อืม
เหมือนเป็นตัวเลือกการตัด choice อะ
ถูก
ถ้าเกิดโชคดีปรากฏชอบบอทำงาน
ก็ไปต่อเลย
เรียนจบต่อเลยเธออาจจะได้แบบทำงานที่เดิมที่ฝึกงานก็ได้
ลุยต่อเลย อ่าเพราะทำได้ดีอะไรแบบนี้ใช่ปัจจุบันทำงานอะไรอยู่คะเพื่อน
มันมี connection พวกเนี้ยอืม ปัจจุบันดิฉันเป็น web designer และ graphic designer แล้วดิฉันก็เขียนหนังสือเล่นกีตาร์ดิฉันก็ร้องเพลง
เฮ้ยหนังสือมึง bestseller ด้วยนะในในร้านในอินอะ
อ่าอย่าไปพูดคุณพี่มันก็เกินไปล่ามบ้างแปลบ้างเขียนบ้างทำทำทุกอย่างมันเป็นได้ทุกอย่างศิลปศาสตร์
อ่าในขอ list ซิเป็นอะไรได้บ้างแบบยกตัวอย่างให้น้องฟังหน่อยบางทีแบบบางคนนึกไม่ออก
เธอเป็นแอร์โฮสเตสได้เธอเป็นครูได้เธอเป็นเลขาเธอเป็นครีเอทีฟโฆษณาเธอเป็นนักเขียนเธอเป็นบรรณาธิการเธอเอาเธอเป็นได้ทุกอย่างอะเอาง่ายๆอะไรใช้แบบใช้ภาษาซึ่งทุกอาชีพใช้ภาษาหมดภาษาไทยก็คือภาษามันได้หมด
นะ เป็นล่าม แล้วคิดว่าแบบอันไหนที่แบบโดดเด่นในเรื่องของเงิน
จะบอกว่าแอร์เด่นไหมมันก็เด่นแหละถ้านอกจากแอร์ซึ่งแบบมันเป็นได้ทุกคณะอะไรเงี้ยล่ามล่ามภาษาที่สามเงินดีญี่ปุ่นโอ้โหล่ามญี่ปุ่นล่ามจีน
อืม อืม ประมาณเท่าไหร่กลมๆตัวตัวเลขกลมๆต้อง
หลักหลักหมื่นเกือบแตะแสนไปป้าอยู่แล้วพวกเนี้
อันนี้อยู่ที่ฝีมือปะ
ยใช่ที่ฝีมือแบบผลสอบวัดระดับภาษา ยิ่งแบบเรามีประสบการณ์เยอะเราเรียก rate ตัวเองได้พวกนี้
หรอแบบบางทีสมมติว่าฉันแบบญี่ปุ่นเลิศมากจบมาเงี้ย
อันนี้สมมติใช่ไหมเพราะไม่เป็นเรื่องจริงอ่า
จบมาเงี้ยแล้วไปเป็นล่ามเงี้ยเงินเดือนก็คือสามารถแบบอาจจะแตะแสนได้
ฉันว่าสตาร์ทแบบสตาร์ทสี่หมื่นห้าหมื่นก็ถึงแหละปะโถแตะแสนน่าจะยากคือมันต้องมีประสบการณ์บ้างปีสองปีอะไรเงี้ย
ก็โหดอยู่นะ
อืม
ก็ถือว่าเงินโหดอยู่นะ
รับงานเสริมงานนอกแบบแปลไปด้วยเป็นล่ามไปด้วยอะไรเงี้ยเงินเยอะ
อ่าอ่าอ่า เออเออเงินก็จะเยอะขึ้นกว่าเดิม
พวกงานแปลเงินเยอะ
และทีเนี้ยศิลปศาสตร์สำหรับเพื่อนเต็มสิบให้กี่คะแนน
ใช้คำว่าเพื่อนด้วยนะ
อืม
อืมเต็มสิบให้แปดเอาโดยประมาณแล้วกัน แปดจุดเจ็ดสองห้าหนึ่งหนึ่ง ส่วนที่ถูกตัดไปไม่เต็มสิบเนี่ยมันไม่เหมาะกับคนที่ไม่รู้ตัวเองชัดๆว่าฉันอยากเป็นอะไร
กลับมาแล้วจ้าพร้อมแมวกล้องดับ
กลับมาแล้วจ้าพร้อมลูก
ทำไมแปดคะแนน
แปดคะแนน
ที่ให้มาแปดคะแนนนิด
ที่แปดคะแนนนิดๆที่มอบให้คณะศิลปศาสตร์เพราะรู้สึกว่าเราเรียนแบบองค์ความรู้ใหญ่มันรู้กว้างที่จะเอาไป adapt กับในสายงานอื่นๆทั่วๆไปอะไรเงี้ยได้เยอะแล้วรู้สึกว่ามันเปิดมุมมองเราในการเข้าใจโลกเข้าใจคนเข้าใจวัฒนธรรมต่างๆในโลก
ๆเขาสอนเนี่ยถึงได้เข้าใจมุมมองทั้งหลาย
อืม บางคนแบบสงสัยว่าเฮ้ยศิลปศาสตร์แบบคณะภาษาเรียนแต่แบบภาษาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออเออ
จริงๆเราเรียนประวัติศาสตร์เราเรียนวัฒนธรรมเราเรียนสังคมมันมีรายวิชาเยอะแยะเช่นวรรณกรรมร่วมสมัยการที่เราเรียนวรรณกรรมอ่ะมันสะท้อนถึงประวัติศาสตร์มันสะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อนในสมัยที่วรรณกรรมเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราได้เรียนรู้อยู่แล้วว่า
สมมตินะทำไมคนสเปนถึงคลั่งชาติในบางแคว้นอะไรเงี้ยอ๋อเขามีประวัติศาสตร์แบบนี้ประวัติศาสตร์รู้สึกว่า
ทำไมเขาถึงคิดแบบนี้
เออสุขชาติฉันแบบยิ่งใหญ่อะไรประมาณนี้
ถ้าให้แนะนำน้องๆที่อยากเข้าศิลปศาสตร์กำลังจะเข้าหรือเรียนอยู่หรืออะไรก็ตามจะแนะนำจะเตือนยังไงบ้าง
อยากแนะนำถึงคนที่เข้าคณะอยากเข้าคณะศิลปศาสตร์มนุษยศาสตร์อักษรศาสตร์ว่าสิ่งที่ต้องเจอคือความรู้เชิงลึกในภาษาความรู้เชิงลึกที่จำเป็นต้องรู้ไหม
อ่ะ อืม
ไม่จำเป็นถ้าไม่ใช่ครูแต่ถามว่ารู้ไว้ดีไหมก็ดีคือทำให้เราแบบเขาเรียกอะไรมันดูเท่นะบางทีแบบสมมติว่าคนพูดคำคำหนึ่งออกมาเช่นบางทีเรานั่งอยู่เงี้ยเพื่อนพูดขึ้นมาคำหนึ่งหุ้ยคำนี้เรารู้ความหมายของมันเรารู้ที่มาของมันว่าแบบเหมือนเป็นคำที่คนใช้ทั่วๆไปอะไรเงี้ยถามแบบเธอรู้หรือเปล่าเขาแบบ
อืม
ทีรามิสุเนี่ยแปลว่าอะไรเป็นภาษาอะไรคนส่วนใหญ่คิดว่าแม่งเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าจริงๆมันคือภาษาอิตาเลียนแบบนี้
อ่า
มันมีความหมายในตัวภาษา
หรือตัวแบบภาษาไทยอย่างเงี้ยถามว่าเฮ้ยเธอแบบอย่าทำตัวแบบกักขระได้ไหมมันเป็นการด่าแบบด่าชนชั้นสูงอะนะแบบกักขระคือเหมือนแบบหยาบคายอะไรเงี้ย
ก็ดูดีนะก็ดูเท่ดีถามว่าแบบเอาไปประยุกต์ใช้ในอาชีพได้ไหมมันใช้ได้มันมีอยู่แล้วคนที่ต้องการความรู้เชิงลึกแบบเธอจะไปเป็นนักตรวจสอบวิชาการเธอสามารถไปเป็นนักตรวจสอบหนังสือทั่วไปหรือเธอจะไปสอนไปเขียนบทความคือมันได้หมด
ยิ่งตัวประวัติศาสตร์ที่เราเรียนเนี่ยมันรู้ลึกถึงขั้นรู้ว่าทำไมเหตุความรุนแรงบนโลกเกี่ยวกับศาสนามันถึงเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไรจากในอดีตจากนู่นนี้ต่อมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ซึ่งถ้าใช้จะแนะนำเด็กที่อยากเข้าก็อยากบอกว่ามาเรียนเถอะมันสนุกมันสนุกจริง
ปูมาทั้งหมดเนี่ยปูมายาวมากเลยเนี่ยเมื่อกี้แค่บอกว่ามันสนุกเนี่ย
มันสนุกจริงๆมันสนุกมันทำให้เราเปิดมุมมองของโลกทำให้เรากลายเป็นเด็กตั้งคำถามตลอดเวลาสิ่งที่รัฐบาลทำดีไหมสิ่งที่ที่นู่นทำอยู่ดีไหมที่นี่ทำอยู่ดีไหมซึ่งเราสามารถพูดได้แม้ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองหรือศาสนาเกิดคำถามตลอดเวลามันสนุกแนะนำว่าอยากให้ลองถามตัวเองว่าชอบเรียนอะไรแบบนี้ไหมหรือเธอชอบแบบเรียนแบบสูตรเลขฉันชอบหนึ่งบวกหนึ่งได้สองถ้างั้นเชิญคณะอื่นก่อนเลยแต่ถ้าอยากเรียนแบบมีหนึ่งแล้วไม่ต้องมีสองก็ได้มันจะเป็นหนึ่งเป็นสามแล้วเป็นสี่ห้าหกมันไม่มีอะไรตายตัว
อืม
เรียนเชิญคณะนี้
อืมจบได้ดีนะคะ
สวย
ภาษาที่สามจำเป็นไหมสำหรับเด็กศิลปศาสตร์
จำเป็นถ้าเราไม่มีภาษาที่สามนะเราได้แค่ไทยอังกฤษต่างอะไรกับเด็กคณะอื่นมาคืออะไรคือประเด็นแรกแต่ถามว่าไม่มีผิดไหมไม่ผิดเพราะส่วนใหญ่การเรียนในคณะเอกสารส่วนใหญ่เป็นภาษาแบบภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นเราว่าเด็กมันได้แล้วถามว่ามีภาษาที่สามดีไหมดีเป็น option ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตตอนทำงาน
อืม
ใบซัน
ใบเตย
อ่าใบเตย ใบซันคือควายทีนี้
จาก
มันจะมีสมมติว่าเป็นใบซันกับฉันไปสมัครงานอีนี้พูดไทยอังกฤษอีนี้พูดไทยอังกฤษดีกรีเท่ากันหมดเลยจบที่เดียวกันเกรดเท่ากันเผอิญเผอิญฉันพูดสเปนได้แล้วบริษัทนั้นนะติดต่อกับต่างชาติบ่อยถ้าเราเป็นบริษัทเราจะเลือกใครระหว่างใบซันกับคนปกติเวลาเราก็เลือกคนที่มีความสามารถมากกว่าใบซัน
อ่า มึงมึงมึง
ฮะ
มึงคือใครมึงคือคนปกติแต่กูไม่ปกติตรงไหน
กูคือคนแบบมึงเป็นใบซัน
เลือกระหว่างใบซันกับคนปกติแล้วฉันก็เลือกคนปกติที่มีความสามารถทางด้านภาษามากกว่าซึ่งอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเขาเรียกเป็นข้อดีข้อได้เปรียบในการทำงาน
อืม ใช่ไม่ขอบอกว่าภาษาอังกฤษก็ดีแต่ว่าภาษาอีสานจะดีกว่าถ้าได้
ใช่
ขอเทคนิคในการเลือกเอกที่อยากเรียนหน่อยบางคนบอกว่าแบบเฮ้ยคิดว่าแบบตอนนี้จีนเป็นประเทศมหาอำนาจก็เลือกจีนดิจะได้ติดต่อค้าขายอะไรเงี้ยควรมีทัศนคติอะไรต่อภาษาที่เรากำลังจะเลือกเรียนเพราะมันไม่ง่ายเลยแหละเรียนภาษา
ต้องหา passion ก่อนรู้สึกว่าการเรียนภาษาต้องหา passion คือถ้าเกิดการเรียนภาษามันง่ายนะคนบนโลกอ่ะมันเรียนได้ทุกคนที่มันยากมันไม่ได้ยากตอนเริ่มมันยากตรง step ของการเรียนต่อไปเรื่อยๆทำยังไงก็ได้ให้ฉันรู้สึกอยากเรียนต่อฉันอยากหาความรู้ต่อไปเรื่อยๆอ่ะทำยังไงให้แบบเราก้าวไปถึงจุดที่เอาไปใช้งานได้มันต้องหา passion เราต้องดูว่าเฮ้ยแม่ง
ฉันชอบผู้ชายคนนี้ผู้ชายจีนคนนี้หล่อล่ำกล้ามโตโอ้โหว้าว
เราเรียนเพื่อเราจะไปอ่านบทสัมภาษณ์เขาหรือเราเรียนเพื่อเราจะแบบติดต่อเรียนเพื่อให้เกิดผลนะมันต้องหาแบบแรงกระตุ้นให้ตัวเองอย่างที่สองคือวินัยในการหมั่นใช้มันประเทศไทยอ่ะเราถูกเรียนภาษาเอาภาษาอังกฤษเราถูกเรียนด้วยการแบบ input input เยอะๆฉันถูกเรียนด้วยการฟัง
ป้อนข้อมูลใส่ข้อมูล
ฉันถูกเรียนด้วยการอ่าน แค่แค่ฟังกับอ่านอย่างเดียว เราไม่มีโอกาสในการแบบ output ออกเลย ฉันไม่มีโอกาสได้พูด ฉันไม่มีโอกาสได้เขียน คือมันน้อยมาก การเรียนภาษาเกิดประสิทธิภาพอ่ะ มันคือการใช้งาน เราไม่ได้ใช้งานแค่การอ่านอย่างเดียว เราใช้งานด้วยการพูด แบบการพูดแบบหลักเลย พูดฟัง ต้องพูด
เพราะฉะนั้นต้องหาแบบหนทางเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบตัวเองให้กลายเป็นภาษาจีน ฟังวิทยุจีนบ้าง ดูละครจีนบ้าง ดูดู
เปลี่ยนภาษาในมือถือเป็นภาษาจีนบ้างเพื่อให้เราคุ้นเคย
อืม เออ
ส่วนตัวตอนเรียนภาษาใหม่อย่างเงี้ยรู้สึกว่าฉันแบบหาเรดิโอแบบช่องหนึ่งเลยนะ หรือว่าเป็นแบบเพลงก็ได้ แน่นอนมันฟังไม่เข้าใจ แต่สิ่งที่เราได้คือเราคุ้นกับวิธีการออกเสียงเนี่ย
สำเนียง ก็สุดท้ายทิ้งท้าย
มึงยังไม่ท้ายอีกเหรอ
เนี่ยจะจบแล้ว
อ๋อมึงเปิดท้ายแล้วอ่ะท้ายแล้วอยากทิ้งท้ายว่าเพื่อนดิฉันคือใบซันค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับพี่อ๋องศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์ก็สำหรับใครที่อยากรู้คณะไหนคณะอื่นๆเนี่ยคอมเมนต์บอกข้างใต้ไว้นะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ตอบไม่ตอบอีกเรื่องค่ะ
แต่อ่าน
ค่ะอ่าแต่ตอบไม่ตอบอีกเรื่องหนึ่งค่ะอ๋อไม่ใช่
ทุกคน
น่ายักษ์ขัดกูเนี่ย
เนอะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เปิดจบ